สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับยิ้มหวานและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะสำหรับ EP นี้จะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านทาวน์โฮมอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าในย่านหนองแขมค่ะกับโครงการนี้เลยค่ะโครงการกัสโต้เพชรเกษม 69 โครงการนี้ตั้งอยู่ที่แขวงและเขตหนองแขมกรุงเทพมหานครนี่เองค่ะเรียกว่าเป็นโครงการศักยภาพนะคะรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันเลยและยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินอีกด้วยล่ะค่ะอยู่ใกล้กับศูนย์การค้านะคะไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลพระราม 2 แมคโคร บิ๊กซีค่ะใกล้กับสถานศึกษาค่ะอย่างโรงเรียนอนุบาลเด่นหล้าค่ะและอยู่ใกล้นะกับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์โรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขมค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะภายในโครงการเองค่ะเขาก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะไว้คอยบริการลูกบ้านครบทุกด้านเลยแหละค่ะอาทิเช่นระบบดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รปภ.กล้อง CCTV เข้าออกด้วยระบบ Easy Pass ค่ะมีพื้นที่ส่วนกลางสวนสาธารณะนะคะและสวนหย่อมมีฟิตเนสคลับเฮาส์และสระว่ายน้ำคอยให้บริการลูกบ้านค่ะด้านในเองมีบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่มากๆถนนเมนหลักภายในโครงการก็เป็นถนนขนาดใหญ่ค่ะฟังแบบนี้แล้วเรียกว่าครอบคลุมนะคะทุกด้านกับการใช้ชีวิตเลยนะคะและสำหรับท่านไหนที่อยากจะไปดูในตัวบ้านพร้อมแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วตามยิ้มไปดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะยิ้มก็อยู่ที่บ้านเลขที่ 89/165 แล้วล่ะค่ะบ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮม2ชั้นนะคะมีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะกับขนาดพื้นที่ 22.4 ตารางวาค่ะสามารถจอดรถด้านหน้าของตัวบ้านได้1คันและเป็นบ้านหลังมุมนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะได้แอเรียรอบๆของตัวบ้านสามารถที่จะปลูกนะคะต้นไม้ใช้ทำเป็นพื้นที่สีเขียวได้ด้วยล่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในจะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามมาเลยค่ะ เดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะจะพบกับบริเวณห้องโถงนะคะขนาดกว้างการดีไซน์ค่ะภายในตัวบ้านนะคะดีไซน์ในแต่ละห้องค่ะได้อย่างเป็นสัดส่วนสามารถใช้พื้นที่นะคะและก็ประโยชน์ใช้สอยได้มากที่สุดค่ะบริเวณแรกนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้ทำเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็มุมห้องรับแขกได้ด้วยค่ะและเขามีการออกแบบนะคะหน้าต่างกระจกบานสไลด์ค่ะรอบๆของตัวบ้านที่จะช่วยเพิ่มเติมนะคะพื้นที่ให้กว้างแล้วก็ดูโล่งโปร่งสบายมากขึ้นค่ะ บริเวณชั้น1นะคะมี1ห้องนอนค่ะห้องนอนนี้อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะสามารถใช้ทำเป็นห้องนอนสำหรับน้องๆหนูๆหรือว่าห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็ได้เช่นกันค่ะมีหน้าต่างกระจกสามารถเปิดรับลมที่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านและก็ชมวิวสวยๆได้ด้วยค่ะ บริเวณชั้น1มี1ห้องน้ำนะคะมีฝักบัวสามารถอาบน้ำที่บริเวณชั้น1ได้พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ พื้นที่ด้านในของตัวบ้านนะคะบริเวณนี้คุณผู้ชมสามารถใช้ทำเป็นพื้นที่ห้องรับประทานอาหารได้ค่ะกับการวางโต๊ะรับประทานอาหาร 4-6 ท่านนะคะมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์เปิดรับลมชมวิวด้านข้างได้ด้วยและในส่วนของบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะเป็นพื้นที่ต่อเติมค่ะเราได้ต่อเติมทั้งพื้นและหลังคาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสามารถใช้ทำเป็นพื้นที่กับการประกอบอาหารครัวไทยได้แบบเต็มรูปแบบเลยล่ะค่ะหรือใช้ทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้เช่นกันซึ่งบริเวณนี้นะคะมีประตูค่ะสามารถที่จะเปิดนะคะไปยังด้านหลังของตัวบ้านแล้วก็ดูสวนสวยๆรอบๆตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ไปดูกันต่อที่ชั้น2ตามยิ้มมาเลยค่ะ ห้องนอนแรกนะคะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะคุณผู้ชมอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควรเลยค่ะวางเตียง 5-6 ฟุตได้แบบสบายๆและยังเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์เข้ามาได้นะคะทั้งตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งค่ะและสำหรับห้อง Master Bedroom ห้องนี้ค่ะมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์บานใหญ่อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านด้วยนะคะสามารถที่จะเปิดรับลมชมวิวสวยๆด้านหน้าได้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่2อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะห้องนี้มีขนาดใกล้เคียงกันค่ะกับห้อง Master Bedroom เลยแหละค่ะสามารถวางเตียง 6 ฟุตได้แบบสบายๆและก็เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้ครบเซตเลยค่ะมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะก็เปิดรับลมชมวิวด้านหลังได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ชั้น 2 มี 1 ห้องน้ำใช้ร่วมกันค่ะมีการกั้นพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกนะคะและฉากกั้นอาบน้ำนะคะพร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านกัสโต้เพชรเกษม 69 เริ่มต้นที่หน้าบิ๊กซีเพชรเกษมหลักสอง ขับตรงไป 850 เมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเพชรเกษม 69 ขับตามทางต่อไปอีก 2.3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้ ตรงต่อไป 3.4 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมค่ะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านในโครงการกัสโต้เพชรเกษม 69 แห่งนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ทั้ง 2 ช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่พร้อมให้คำแนะนำและมีบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลดีค่ะนะคะ ที่ครอบคลุมในเรื่องของการใช้ชีวิตยิ้มแนะนำเลยนะคะสำหรับที่นี่ และนอกจากที่นี่แล้วค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันอีกหลายที่เลยล่ะค่ะ ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กันไว้ด้วยนะคะ EP นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีค่ะ